วันนี้เสนอตอนการเกิดเสียงและการเคลื่อนที่ของเสียงสวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆสบายดีนะคะเอ เด็กคะเด็กๆเ,เคยสงสัยไหมคะว่าเวลาที่เราได้ยินเสียงต่างๆเนี่ยเสียงที่เราได้ยินนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรและไม่ว่าเสียงจะเกิดขึ้นที่ไหนเสียงเหล่านั้นเดินทางได้อย่างไรวันนี้เราจะมาหาคําตอบกันตามพี่กระต่ายมาเลยคะ่ะเอน้องโอกับพี่จันอยู่ไนหนน้าเด็กๆเ,เห็นไหมคะ อยู่นี่ค่ะอยู่ในคะได้ยินแต่เสียงอยู่นี่คะ่ะเอ๊เด็กๆคะช่วยพี่กระต่ายตามหาน้องโอจากเสียงที่ได้ยินหน่อยสิคะดังมาจากไหนเอ๊อยู่ไนหนน้า กระต่ายว่าเสียงมาจากตรงนี้นะเอา้านี่ไงน้องโอกับพี่จันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่กระต่ายสวัสดีค่ะพี่กระต่ายแหมพี่กระต่ายเดินตามหาเสียงหวานๆฉันเหนื่อยเลยนะคะเนี่ยแล้วพี่กระต่ายรู้ได้ยังไงคะว่าเสียงมาจากท่างไหน งั้นเราไปดูกันนะคะว่าเสียงเกิดได้อย่างไรและเสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไรเด็กๆคะพี่กระต่ายมีกิจกรรมสนุกๆให้ทดลองทำก่อนก่อนอื่นให้น้องโอและเด็กๆลองหลับตาดูนะคะแล้วลองฟังเสียงที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้นะคะว่าเสียงที่เราได้ยินมาจากตรงไหนส่วนพี่จัน ช่วยพี่กระต่ายทำกิจกรรมด้วยนะคะได้เลยค่ะได้ยินเสียงแล้วนะคะอย่าพิ่งลืมตานะคะเสียงที่เด็กๆและน้องโอได้ยินมาจากทางไหนเอ่ย ลองทายกันดูสิคะท้งี้ค่ะเอา้าลืมตาได้แล้วคะ่ะเอ๊เด็กๆคะ่ะแล้วเสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้เกิดขึ้นได้อย่างไรจากเครื่องคอคะ่ะเอแล้วเด็กๆว่าเสียงมาถึงหูเราได้อย่างไรนะเด็กๆคะ่ะ พี่กระต่ายจะให้เด็กๆกับน้องโอทำการทดลองสนุกๆเพื่อหาคำตอบเรื่องนี้นะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปทดลองกันเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆเราจะทำการทดลองโดยการเป่าหลอดดูดเคาะซ่อมเสียงดีเส้นเอ็นตีกลอง ลองทำดูทีละอย่างแล้วเด็กๆต้องสังเกตให้ดีๆและอย่าลืมบันทึกผลการทดลองด้วยนะคะสำหรับกลองก่อนตีให้โรยทรายบนกลองด้วยนะคะอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะหลอดดูดน้ำกลองทรายหยาบโปร่งซ่อมเสียงกีตาร์ จะมาทดลองทีละอย่างนะคะเริ่มจากการทดลองดีกีตาร์ก่อนเลยค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆลองสังเกตที่สายกีตาร์เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ มีเสียงค่ะแล้วส่กีต้าก็สั่นด้วยนะคะเด็กๆสังเกตได้เหมือนน้องโอหรือเปล่าคะอย่าลืมบันทึกผลการทดลองนะคะเรามาดูการทดลองชิ้นต่อไปเลยค่ะกลองค่ะ ไปบ้างคะเด็กๆเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะก็มีเสียงค่ะแล้วหน้ากองก็สั่นด้วยน้องโอเห็นสายที่สั่นด้วยค่ะเด็กๆสังเกตได้เหมือนน้องโอหรือเปล่าคะเก่งมากเลยค่ะบันทึกผลการทดลองก่อนนะคะเอาละค่ะเรามาดูการทดลองชิ้นต่อไปเลยค่ะหลอดดูดค่ะ เราต้องเอาหลอดมารีปลายหนึ่งให้แบนแล้วตัดปลายเฉียงๆแบบนี้ค่ะแล้วลองเป่าค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะมีเสียงค่ะแล้วปลายหลอดในปากก็จะสั่นด้วยนะคะเด็กๆสังเกตได้เหมือนน้องโอหรือเปล่า บันทึกผลการทดลองได้เลยนะคะเด็กๆคะในชีวิตประจำวันเราได้ยินเสียงต่างๆมากมายสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงเราเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงเสียงเกิดขึ้นเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงสัน่นถ้าวัตถุสัน่นด้วยพลังงานที่มากพอพลังงานจากการสั่นนี้ส่งมาถึงหูเราจึงได้ยินเสียงเช่น หน้ากลองสันหรือสายกีตาร์สันหรือลิ้นของหลอดดูดสันทำให้เราได้ยินเสียงเด็กๆสงสัยไหมคะว่าเสียงมาถึงหูเราได้อย่างไรนั่นสิคะลองโอสงสัยว่าที่พี่กระต่ายให้น้องโอหลับตาฟังเสียงแล้วทำไมถึงได้ยินเสียงลอบๆตัวเราเล่ะคะเรื่องนี้พี่กระต่ายผู้แสนรอบรู้มีคำตอบให้เช่นกันคะ่ะ เด็กๆคะไม่ว่าเราจะอยู่ด้านใดของแหล่งกำเนิดเสียงจะเป็นด้านหน้าด้านหลังสูงหรือต่ำกว่าแหล่งกำเนิดเสียงก็ได้ยินเสียงทั้งนั้นแสดงว่าเสียงผ่านอากาศได้ทุกทิศทางรอบแหล่งกำเนิดเสียงเราลองขคอซ่องเสียงแล้วนําไปแตะที่ผิวน้ำทันทีแล้วลองสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นดีๆนะคะ ก,กับน้องโอจะสังเกตเห็นว่าซ่อมเสียงส่งพลังงานจากการสั่นไปยังน้ำออกไปทุกทิศทางแต่เสียงไม่ได้แผ่เป็นวงกลมเหมือนที่เห็นบนผิวน้ำแต่เสียงแผ่ไปทุกทิศใครไม่ได้ยินเสียงกลองที่พี่จานตีบ้างคะได้ยินกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ แล้วเสียงนี้ล่ะคะใครไม่ได้ยินบ้างได้ยินกันทุกคนเลยมีใครไม่ได้ยินบ้างไหมคะได้ยินกันทุกคนนะคะเห็นไหมคะไม่ว่าเราจะอยู่ด้านใดของแหล่งกำเนิดเสียงยก็ได้ยินเสียง เสียงจะถ่ายโอนพลังงานผ่านอากาศที่เป็นตัวกลางของเสียงไปถึงหูของเราเราจึงได้ยินเสียงเสียงต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่เสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงเมื่อผ่านอากาศมาเข้าช่องหูจนถึงเยื่อแก้วหูจะทำให้เยื่อแก้วหูสั่นและส่งพลังงานไปยังอ,ว,อวัยวะอื่นๆในหูเราจึงได้ยินเสียงค่ะ วันนี้เด็กๆทุกคนและน้องโอเก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆที่ดูอยู่อย่าลืมกลับไปทดลองทําดูที่บ้านนะคะแล้วเจอกันคราวหน้าพี่กระต่ายสัญญาว่าจะเอาเรื่องเด็ดๆมาทดลองกันอีกแน่นอนค่ะขอบคุณนะคะพี่กระต่ายวันนี้พี่กระต่ายพี่จานและน้องโอต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย